อีกหนึ่งเครื่องมือในงานไม้ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเครื่องขัดกระดาษทรายครับ ตัวนี้เป็นเครื่องขัดกระดาษทรายสั่นของ pumpkin นะครับ ตัวเล็กน้ำหนักเบา แต่ความเร็วสูงสุดจะอยู่ที่ 14,500 รอบต่อนาทีครับ ผมใช้งานอยู่ก็ถือว่าแรงใช้ได้เลยครับ เครื่องที่มีสายมันก็จะดีตรงที่เราสามารถใช้งานได้ต่อเนื่องยาวๆ การใส่กระดาษทรายก็ง่ายรวมไปถึงราคาของเครื่อง และก็กระดาษทรายถ้าเป็นแบบนี้ครับคือราคามันค่อนข้างจะประหยัดเลย ตัวนี้ให้ความยาวสายไฟมาถึง 3 เมตรนะครับก็เพิ่มความสะดวกให้เราไปอีก และอีกหนึ่งจุดเด่นของตัวนี้สำหรับผมเลยนะครับก็คือตรงก้านดิ่มกระดาษทรายครับเขาจะเป็นฟันปลาแล้วก็จะมียางหุ้มอยู่ด้านนอกอีกหนึ่งชั้นนะครับถือว่าแน่นมากนะครับก็คือใช้เนี่ยแทบจะไม่มีหลุดเลยที่ผมใช้นะสวิตช์ปิดเปิดก็จะมีพลาสติกหุ้มมาให้ด้วยครับถ้าถามว่ามีเครื่องขัดกระดาษทรายกลมแล้วจำเป็นต้องมีแบบเหลี่ยมไหมต้องบอกว่าอีกหนึ่งจุดเด่นของเครื่องขัดกระดาษทรายเหลี่ยมเนี่ยคือเขาจะสามารถขัดเข้าไปตามซอกตามมุมเล็ก ๆ ได้ครับซึ่งเป็นอีกหนึ่งข้อจำกัดของเครื่องขัดกระดาษทรายกลมครับก็คือจะเข้าไปขัดแบบนั้นนะค่อนข้างจะยาก หรือถ้าขัดได้ก็งานมันก็จะมีตำหนิตรงขอบๆครับผมก็จะลองใช้เครื่องขัดกระดาษทรายของ pumpkin ตัวนี้นะครับขัดป้ายที่ผมลงสีไว้ในเบื้องต้นนะครับตัวนี้กำลังไฟอยู่ที่ 260 วัตต์นะครับก็ขัดยาวๆครับเครื่องไม่ร้อนนะครับหมายถึงไม่ร้อนเท่าไหร่ถ้าเทียบกับหลายๆตัวนะแล้วก็พวกแรงสั่นที่จะมาถึงมือเราเนี่ยก็ถือว่าน้อยครับก็จะขัดตามซอกตามมุมหรือแบบเก็บขอบไม้หรือเปิดหน้าไม้ก็ให้เราเลือกกระดาษทรายให้เหมาะสมได้เลยครับตัวนี้ราคาไม่แพงนะครับถ้าพี่ๆที่สนใจก็สามารถเลือกซื้อได้ตามร้านฮาร์ดแวร์ทั่วไปหรือทางออนไลน์เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับ